แก้ว แล้วตึงสรุปแล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือแล้วคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวกีใจอัน
อ๋อเจอโต
หอยแมมโรตั้มที่บอกกับกู ไอ้ไรโรไม่ต้องคิดเลย คิดไปได้แล้วคิดใจกับโตนั่นแล้ว แน่นอนแหละเอาไปบ้าเด็กมาละ
นายลองรอแป๊บเดียวลองนะ เดี๋ยวตัดเครื่องรถเดียว รอลั่นป้ามาจอดเลยรมติดแล้วไหม
พี่ทอง พี่ทองค่ะ พี่ทอง
ใช่ไหมกันเนี่ยตรง
เล่นตัวกูเลย แม่เอ้ยแม่
ลอกกันเนี่ยตรงมึงจะเล่นตัว
คนเราล่อไม่ล่อมันจำเกี้ยวกันล่อเพื่อนนะ กูตึงไม่ล่อกับเด็กมาเลยกูตำรำมาเลยกูเลวเลย
จำเปลือง
กูลักรถมาเลย
อ๋อ
รำเลยวันนั้นดีเจ้าวันรำเลย
ร้อยจริงมึงนะ จบกับเด็ก
ก็ไม่รักนี่กูรักจริงดิเกี่ยวกับว่าหรือแน่นอน กวนไม่ล่อจริงเกี่ยวกูยอมรับว่ากวนปอก็ไม่ห้ามแม่ก็ไม่ห้ามใช่ไหมแก แต่ควรอยู่ติดจะได้ดู
จะได้
คนเราจะได้ดีแต่เรื่องดีมอดมันจำเลยนะ มึงเลยไอ้แตงโมตอนนั้นออกว่าโตฮะกูจำวันกูไม่นับใจเหยียดแม่มเป็นลมกินยานอนรับเลยเห็นไหมลูก ประจัดเลย เดี๋ยวก้าวเห็นไหม
แตงโมน้อย
หัวนางเอกนั่งมันเนี่ย
มันแควนมึงไอ้ตรง
อ้าว อยู่เพื่อไม่ได้เลยเพื่อนว่า ไม่อัปเดตเลยมึงนะ
แตงโมมันแควนมึง
อ่า
ได้กันกี่คนแล้วตรง
ไอ้ได้มันมาได้ตีมาแต่กูจูไปแล้วแล้วแหละ
แค่น้อย
หน้าตัวตาตอนนี้
รู้
กูไม่กี้กูตู้กูเรียกกูแล้วก็ทำเท่าไรกูละ แต่ไม่กูมาโบมบ่สู้มันหนังแรกใกล้จองเพลงกูมาเฮ้ยกูจูเปอร์จูเปอร์ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนเลยละ ฮันน้องกบส่วนนั่นคนนี้ได้พวกกูจูไปตั้งหลายคนนั่น คือนั้นไม่เคยเมียก็มาไม่น้องกบออกตัวตัดกูจูบยันแม่มกบมูกูดังแปลบ
ข่อยชอแต่เปรต ไม่ใจกอบมูก
น้องกบตำปีต้องเหี่ยวตั้งกางเกงเลย หันนะ
ร้อยเปียของเขา จบกันนะครับเด็ก
ก็ไม่รักดิแกก็รักเต็มปรื้อ รักกี้หันมาตึงในอันนี่ใจเด็กวัยรุ่นตักพิษไรคนเลวควรหันเด็กตักพิษไรคนเลวแหละมาเที่ยวเดินอยู่ในอ่านวันนี้กว่าป้ามาตึงกว่าเดินเดินนี่เจ้าวันเน้นกูตักเลยหนุ่มกว่า หล่อเปรี้ยวยอดตองคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่า หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนละไปเที่ยวบาบอน วันนั้นละผมไปเที่ยวบางบอนเห็นสาวๆก็มาออนถามว่าพลเอกสุนทรใช่ไหมเนี่ย
มึงนี่ เด็กแร่เป็นจันจุนต้นใจควันกูก็ไม่รู้แรงจะแรงว่าหนุ่มกว่าหลอกแววเดินเหยียบโลกแมวกินแล้วแต่เดียอย่าหูบาดหลายตัว หนุ่มกว่า หลอกแววผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่าหลอกแวว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนเราไปซอยอ่อนนุช วันก่อนไปเที่ยวซอยอ่อนนุชเห็นสาวๆมาชี้จุดถามว่าพระวัดโคมุตใช่ไหมเนี่ย จัดตายโหง แต่เห็นว่าแววนึกว่าพระแต่มึง ไม่ย่อโย่กับครูไอ้เปรตนี้ เกลียดอีไทย มันปีน
อย่าไปตื้อแกตื้อโต้ตื้อกันตาย
จอย
คนไม่บายตื้อเลยมันละ